สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอจดหมายเหตุพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ เมืองสมุทรสงครามวัดอัมพวันเจติยาราม จากพระราชหัตถเลขาฉบับที่ 4วันที่ 10 กันยายนลงเรือไปขึ้นที่วัดอัมพวันเจติยารามพวกราชนิกูลมาคอยเฝ้าในที่นี้วัดนี้ได้ลงมือปฏิสังขรณ์บ้างตั้งแต่มาคราวก่อนไม่ใคร่กระเตื้องขึ้นได้เหตุด้วยใหญ่โตมากไม่มีสมภารดีๆเหลือแต่พระอนุจรอยู่6รูป เสนาสนะทรุดโทรมทั่วไปทุกแห่งการปฏิสังขรณ์ได้ทำแต่เฉพาะพระอุโบสถแต่คราวนี้เขาได้ถางที่ทั่วถึงและเห็นขอบเขตวัดซึ่งน่าจะมีราษฎรรุกเหลื่อมเข้ามาเสียมากแล้วจนที่คอดคอดกิ่วกิ่วไม่เป็นเหลี่ยมแต่กระนั้นยังใหญ่โตมาก เห็นว่าการซึ่งได้คิดอ่านสืบเสาะหาที่สวนเดิมของสมเด็จพระรูปนั้นจะหาที่ไหนได้คงจะได้รวมเข้าอยู่ในวัดนี้หมด จะไม่ใช่แต่เจ้าของคนเดียวจะพลอยศรัทธาตามเสด็จสมเด็จพระอมรินทร์ไปด้วยอีกมากเจ้าของด้วยกัน สิ่งซึ่งปลูกสร้างจึงเที่ยวรายอยู่ในที่ต่างๆทั่วไปน่าจะเป็นว่าที่เดิมที่สำคัญตั้งพระอุโบสถขึ้นแล้ว ที่ใครมีอยู่ใกล้เคียงถวายเพิ่มเข้าอยู่ในวัดสร้างเป็นกุฏิบ้างศาลาบ้างวิหารการประเรียนบ้างรายกันไปไม่คิดวางแผนที่ในครั้งเดียวมีจนกระทั่งถึงเมนยอดหลังคามุงกระเบื้องขนาดใหญ่แต่อายุของงานที่ทำหรือปฏิสังขรณ์ย่อมต่างๆกัน สวดทรงพระอุโบสถเป็นอย่างแผ่นดินพระพุทธยอดฟ้าเทือกวัดสุวรรณดารามแต่พระประธานเป็นอย่างวัดอรุณแต่เดี๋ยวนี้ผิดพระเศียรน่าจะมีเหตุแตกพังอย่างไรซ่อมขึ้นไม่เหมือนเก่าพระพักตร์เลวเก่ากว่าพระองค์และซ้ำเลวกว่าพระสาวกไปด้วยซุ้มเสมาเป็นของรัชกาลที่ 4ทรงสร้างพระวิหารและกุฎีใหญ่เป็นฝีมือรัชกาลที่ 3พระปรางมีระเบียงล้อม รูปบานบนซึ่งแปลกไม่มีที่ไหนโตเท่านี้ได้ออกเงินพระคลังข้างที่สำหรับปฏิสังขรณ์อีก 4,000 บาทและเรี่ยรายได้บ้างเห็นว่าวัดอัมพวันนี้คงจะได้คิดจะให้เป็นคู่กันกับวัดสุวรรณดารารามจึงได้ทรงสร้างบางอย่างทุกๆรัชกาลมาจะทิ้งให้สาบสูญเสียเห็นจะไม่ควรข้อขัดข้องสำคัญนั้นคือหาเจ้าอธิการไม่ได้ แต่ก่อนมาเป็นวัดพระราชาคณะอยู่เสมอ แต่ได้โทรมเข้าเลยโทรมไม่ฟื้น เพราะไม่มีใครยอมไปอยู่ การที่ไม่ยอมไปอยู่นั้นเห็นจะเป็นด้วยปราศจากลาภผล ไม่เหมือนวัดบ้านแหลมและวัดพวงมาลัย ซึ่งได้ผลประโยชน์ในทางขลังต่างๆ แต่ด้วยเหตุที่ไม่มีสมภารดีขึ้น จนราษฎรในคลองอัมพวาก็พากันเข้าไปทำบุญเสวัดปากน้ำลึกเข้าไปข้างใน การที่จะแก้ไขไม่ให้ร้างไม่มีอย่างอื่น นอกจากสมภารที่ดีมาไว้ เมืองเพชรบุรี ตลาดเมืองเพชรบุรี จากพระราชหัตถเลขา ฉบับที่ 5 วันที่ 12 กันยายนได้ขึ้นรถไปตามถนนหลังจวน ข้ามสะพานไปแล้วไปตามถนนตลาด แวะดูตามร้านบางแห่ง และตลาดของสด ดูถนนกว้างขวาง เหตุด้วยของสดเข้าไปขายเสียในตลาด แต่ตลาดของสดเล็กไปไม่พอ ด้วยที่เมืองเพชรบุรีนี้มีตลาดแห่งเดียว และเป็นเวลาของเต็มที่ในเวลาบ่าย 2 โมง ผิดกับตลาดอื่นๆ ถนนนี้ตึกรามไม่ได้ดีอะไรขึ้น แต่ดูติดแน่นหนาต่อกันตลอดเป็นร้านยาวไปมาก จนเกือบจะถึงที่สุดถนน ผู้คนแน่นหนาผิดกว่าแต่ก่อน แล้วได้เลี้ยวไปถนนสายหลัง ซึ่งเจ้าพระยาสุรพันธ์ ในวงเล็บเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์เทศบุญนาค ตัดขึ้นใหม่ไปตามแนวกำแพงเมือง ทางนี้เลยไปจนถึงนาตำบลปากช่อง แต่ไม่ได้ไปตลอด เลี้ยวลงทางถนนขวาง ผ่านหน้าวัดกำแพงแรงมาหยุดที่วัดใหญ่สุวรรณาราม ซึ่งเป็นที่ฉันชอบใจฝีมือช่างในวัดนั้น บรรดาฝีมือที่ทำทุกอย่างปรากฏว่าเป็นช่างหลวงได้ทำอย่างวิเศษ ตั้งแต่เสาเม็ด ทรงมัน มุมกำแพงเป็นต้น พระครูมหาวิหาราภิรักษ์ได้ปลูกโรงขึ้นรับในระหว่างพระอุโบสถและการประเรียน มีงานที่ได้ทำขึ้นใหม่ คือได้สร้างพระระเบียงล้อมรอบพระอุโบสถ แต่เป็นความคิดที่แปลกใหม่ดีมาก จะถือว่าเป็นศาลารายก็ได้ เป็นพระระเบียงก็ได้ เพราะเขาตัดขาดเป็นหลังๆ มีช่อฟ้าใบระกาหลังคาซ้อนสองชั้นทุกหลัง ลักษณะทำนองกุฎีล้อมวัดราชสิทธิ์ แต่แยบคายงดงามดีกว่าวัดราชสิทธิ์เป็นอันมาก เป็นเหตุให้ต้องเสาะสืบหาผู้ซึ่งเป็นเจ้าความคิด ได้ตัวขุนศรีวังยศ ซึ่งเป็นคนเจ้าพระยาสุรพันธ์ ใช้ในการช่างเป็นผู้ที่ได้บวชอยู่ในวัดนี้ก่อน คิดตัวอย่างและจัดการก่อสร้างทั้งสิ้น ได้สร้างขึ้นด้วยเงินเรี่ยราย พระในวัดนี้ตั้งแต่พระครูเป็นต้นไปเป็นช่างด้วยกันโดยมาก รู้จักรักษาของเก่าดีเป็นอย่างยิ่ง เช่น การประเรียนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ไม้ท่อนไหนผุเปลี่ยนแต่ท่อนนั้น ส่วนที่เป็นลวดลายสลักหรือเขียนอันจะยังใช้ได้ เก็บของเก่าประกอบอย่างดีที่สุดซึ่งจะทำได้ แต่ในการที่จะซ่อมขึ้นให้บริบูรณ์ดีอย่างเก่านั้น ไม่แต่ฝีมือพระ ถึงฝีมือช่างหลวงทุกวันนี้ก็ยากที่จะทำให้เข้ากันกับของเดิมได้ รูปภาพเทพชุมนุมที่นั่งเป็นชั้นๆ ในผนังพระอุโบสถดูได้ทุกตัวและเห็นได้ว่าไม่มีฝีมือแห่งใดในกรุงเทพมหานครเหมือนเลย เช่น หน้ายักษ์ไม่ได้เขียนเป็นหัวโขน เขียนเป็นคน เขียนเป็นหน้าคนที่อ้วนๆย่นๆ ที่ซึ่งเป็นกนกก็เขียนเป็นหนวดเครา แต่อย่าเข้าใจว่าเขียนเป็นภาพกาก เขียนแบบแสดงให้เห็นว่าผู้ที่เขียนนั้นรู้ความคิดเดิมว่ายักษ์หมายความว่าเป็นคนชนิดใด เทวดาเป็นคนชนิดใด การนุ่งห่มเครื่องแต่งตัวรู้ว่าจะสอดสวมอย่างไร ไม่ได้เขียนพุ่งพุ่ง อย่างเช่นทุกวันนี้ รูปนั้นอยู่ข้างจะลบเลือนมาก เพราะเหตุว่าคงจะได้เขียนก่อน300 ปีขึ้นไป เว้นแต่ด้านหน้ามารผจญที่จะชำรุดมากจึงได้เขียนเพิ่มขึ้นใหม่ ก็แลเห็นได้ถนัดว่าความคิดไม่ตลอดลงร่องรอย เสาปูนแต่ทาสีน้ำมัน เขียนลายรดน้ำ เปลี่ยนแม่ลายต่างกันทุกๆคู่ แต่กรอบเชิงอย่างเดียวกัน กรอบเชิงงามนัก พระพุทธรูปในอุโบสถไม่สู้สำคัญอันใด แต่มีพระคันธรราชหล่อ เห็นจะเป็นฝีมือจีนโบราณ หน้าไม่เป็นเจ๊ก ที่เห็นว่าเป็นฝีมือจีนอยู่ ก็โดยเรื่องผ้าห่ม ห่มดองคาดราตคตข้างในแล้วคลุมสังฆาติ แหวกที่พระอุระมีฐานงาม พระพุทธรูปองค์นี้ว่าทูลกระหม่อมได้เชิญเข้าไปแต่เมื่อเวลาทรงผนวด ครั้งเมื่อเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว ได้ถวายเศวตฉัตรผ้าขาวซึ่งยังปักประจำอยู่เดี๋ยวนี้ ครั้งเมื่อสร้างพระนครคีรีจึงได้เชิญกลับออกมาไว้ที่วัดใหญ่ตามเดิม มีรูปเจ้าอาวาสเดิม ซึ่งว่าเป็นผู้ปฏิสังขรณ์นั่งพนมมือถือดอกบัวตูมอยู่รูปหนึ่ง ทำด้วยความตั้งใจจะให้เหมือน ฝีมือดีพอใช้ ท่านองค์นี้ว่าเป็นสามเณรอยู่ในเมืองเพชรบุรี ลงอาบน้ำพบเปลือกแตงโมลอยมา เก็บเปลือกแตงโมนั้นกิน พวกเพื่อนศิษย์วัดด้วยกัน ล้อเลียนอับอาย จึงได้หนีเข้าไปยังกรุงตั้งหน้าเรียนพระปริยัติธรรมจนได้เป็นพระราชาคณะแล้วจึงได้กลับออกมาปฏิสังขรณ์วัดนี้บางปากกล่าวว่าภายหลังได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเป็นที่น่าสงสัยอยู่บ้างว่ากลัวจะหลงที่สังฆราชา ภายหลังมาพบหลักฐานกล่าวในหนังสือพระราชพงศาวดารรัชกาลพระเจ้าเสือ ว่าเมื่อปฏิสังขรณ์มณฑปพระพุทธบาทโปรดให้สมเด็จพระสังฆราชแตงโมเป็นนายงานดังนี้สันนิษฐานต่อไปว่าตัวเห็นจะชื่อแตงโมมิใช่เพราะกินเปลือกแตงโมอย่างชาวเพชรบุรีว่า ด้วยตำแหน่งพระครูเมืองเพชรบุรีมี5อย่างเดียวกันกับเมืองนครศรีธรรมราชเมืองสงขลาเมืองพัทลุงแต่ตามหนังสือเก่าๆเขานับว่าเป็นพระราชาคณะทั้งนั้น ชรอยพระครู5องค์นี้จะเป็นพระสังฆราชาองค์หนึ่งเช่นพระพากุลเถระเป็นพระสังฆราชาเมืองสว่างคบุรีเพชรบุรีนี้ในเวลานั้นหน้าที่พระครูสุวรรณมุนีจะเป็นสังฆราชาท่านสมเด็จเจ้าแตงโมนี้จะเป็นพระสุวรรณมุนีเสียดอกกระมังจึงได้ชื่อวัดเพิ่มขึ้นว่าวัดใหญ่สุวรรณารามทุกวันนี้พระครูสุวรรณมุนีก็ยังเป็นเจ้าคณะอยู่ หลังพระอุโบสถตรงกันแนวเดียวมีการประเรียนยาวเสาแปดเหลี่ยมเขียนลายรดน้ำลายไม่ซ้ำกันทุกคู่ฝากระดานปกข้างนอกเขียนลายทอง ข้างในเขียนลายน้ำกาวบานประตูสลักซับซ้อนซุ้มเป็นคูหางามเสียจริงข้อซึ่งคิดจะเอาอย่างสร้างการประเรียนวัดราชาธิวาสก็เพราะรักการประเรียนวัดใหญ่นี้มีธรรมาเทศและสังเขตพระสวดของเก่างามเหลือที่จะพรรณนา แต่คนไม่ใคร่มีใครชอบเขาเห็นบุษบกที่รูปเหมือนพุ่มเข้าพรรษา งามกว่าจึงได้สร้างขึ้นใหม่ เพิ่งจะแล้วราคาจะหลายสิบช่าง ที่เพ้อพรรณนาถึงเรื่องวัดใหญ่ลงไว้นี้เพราะเหตุที่เห็นไม่มีผู้ใดชอบฝีมืออย่างละเอียดชนิดนี้แล้วเห็นเป็นอย่างเก่าเร่อร่าไป คงไม่มีผู้ใดสามารถที่จะคิดปฏิสังขรณ์จึงได้ว่าไว้เสียพอให้มีจดหมายลงไว้ว่าของดีมีอยู่ในวัดนั้นได้ถวายเงินไว้สำหรับปฏิสังขรณ์20 ช่าง ครั้งก่อนก็ได้เคยออกช่วยมากๆเช่นนี้พระวัดนั้นอยู่ข้างจะถือเอาเป็นผู้อุปการะของวัดแต่จะกล่าวได้ว่าถ้าผู้ใดออกมาเมืองเพชรบุรีมีน้ำใจที่จะดูการช่างไม่ใช่แต่เพียงมาเที่ยวถ้ำเที่ยวเขา จะหาที่อื่นดูให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าวัดใหญ่เป็นไม่มี ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ